ครับผมสวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่างเพชรนะครับ อยู่กับ toyota vigo นะครับวันนี้หลังจากช่างเพชรห่างหายไปนะครับ ไม่ทำคลิปลง YouTube มาค่อนข้างที่จะ นานนะครับ เนื่องจากช่างเพชรไม่ค่อยสบายเสียงไม่มีนะครับ ตอนนี้เสียงก็ยังไม่ค่อยมีนะครับ เสียงอาจจะยังแปลกๆนะครับ กับ toyota vigo นะครับมาด้วยการแอร์ไม่เย็นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสาเหตุที่แอร์ไม่เย็นรถคันนี้ไม่เคยทำแอร์เลยนะครับ ว่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม ครับผม toyota vigo นะครับ toyota vigo คันนี้มาด้วยอาการ แอร์ไม่เย็นนะครับ ที่ลูกค้าแจ้งแอร์ไม่เย็นเลยนะครับ คือลูกค้าเปิดมานะครับเบื้องต้นที่สอบถามลูกค้านะครับ ที่สอบถามลูกค้าคือแอร์ไม่เย็นเลยนะครับ ก็จะมีเวลาเปิดแอร์นะครับ ตอนแรกก่อนที่จะไม่เย็นลูกค้าบอกว่าเวลาเปิดแอร์แล้วมีเสียงดังชิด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 ประมาณนั้นนะครับ ช่างเพชรก็คิดว่าจะเกิดจากน้ำยาแอร์ไม่เต็มระบบทำให้เกิดเสียงดังนะครับ ที่วาล์ว ฉีดน้ำยานะครับ วันนี้คือ น้ำยาแอร์ไม่มีเลยนะครับน้ำยาแอร์ไม่มีเลย ช่างเพชรตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ ตรวจเช็คเบื้องต้นด้านนอกนะครับ ด้านนอกหมายถึงเป็นพวกคอมเพรสเซอร์แอร์ แล้วก็สายแอร์ท่อใหญ่ท่อเล็กเป็นแป๊บเป็นแผงคอนเดนเซอร์นะครับ ตรวจเช็คอย่างละเอียดนะครับ ด้านนอกไม่มี รอยรั่วซึมนะครับ ช่างเพชรคาดว่าน่าจะเป็นที่ evaporator นะครับ ประมาณ 90% นะครับ ช่างเพชรให้ไปเพราะว่าลูกค้าบอกว่าใช้งานมา ยังไม่เคยรื้อตู้แอร์นะครับ แล้วก็ ที่เคยซ่อมก็น่าจะเป็น เปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์มานะครับ เพราะว่ารถคันนี้วิ่งมาแค่ ลูกค้าบอกว่าประมาณ 150,000 กิโลนะครับ แต่ช่างเพชรยังไม่ได้ดูหน้าปัดเดือนใหม่นะครับ ก็ลูกค้าแจ้งมาประมาณนี้ ก็คือชุดหน้าคลัตช์จะพังประมาณ140,000 150,000นะครับ แต่ลูกค้าก็เปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์มา ดูจากสภาพน่าจะไม่ต่ำกว่า1 ปีนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรขอเวลานะครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับทำการรื้อตู้แอร์ ด้านในออกมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าสภาพจะเป็นยังไงครับ หลังจากที่ลูกค้าไม่เคยรื้อทำความสะอาดหรือว่าเปลี่ยนอีวาเลยนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะตัดภาพไปตอนที่ รื้อตู้แอร์ออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่าจะรอดไม่รอดครับผม toyota vigo นะครับ ตอนนี้ช่างเพชรทำการ รื้ออีวาหรือตู้แอร์ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เราจะเห็นว่า จะมี คราบน้ำมันบริเวณ 2 จุดนะครับ จุดแรกตรงนี้นะครับ จุด 2 ด้านบนนะครับ ซึ่งช่างเพชรได้ทำการดันเช็ครั่วนะครับ แล้วก็ได้ยินเสียง ชัดเจนนะครับ แล้วก็เกจรถอย่างรวดเร็วนะครับ ก็เราไม่ต้อง พูดอะไรมากมายนะครับ เพราะรถคันนี้ยังไม่เคย เปลี่ยนอีวาเลยสักครั้งนะครับ ยังเป็นของแท้ติดมากับรถนะครับ แล้วก็ จะมีปัจจัยอีกอย่าง2อย่างนะครับ ที่ช่างเพชรต้องพูดให้ลูกค้าดูด้วยนะครับว่า ปัญหา ปัญหาที่ มิกกี้เมาส์นะครับ จัดการ แทะพวกโฟมนะครับ นี่คือหลักฐานนะครับ นี่คือหลักฐานเป็นพวกฉี่หนู ขี้หนูนะครับ บริเวณไส้กรองฟิลเตอร์นะครับ ซึ่งจะทำให้แอร์เรา มีกลิ่นนะครับ มีกลิ่นเหม็น เหม็นสาบหนูนะครับ หนูเข้ามาได้ยังไงนะครับ หนูเข้ามาได้ยังไง นี่นะครับ หลักฐานชัดเจนนะครับ มีรอยแทะนะครับ มีรอยแทะอย่างเดียวไม่พอนะครับ หลักฐานชิ้นเดียวมัดตัวไม่ได้นะครับถ้าเป็น โจรเราต้องมีหลักฐานมัดตัวอีกหนึ่งอย่างนะครับ จะให้ดูอย่างชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน บริเวณนี้จะเป็นทิศทาง อากาศภายนอกเข้านะครับ เราจะสังเกตเห็น ร่องรอยมิกกี้เมาส์มาอาศัยอยู่นะครับ หลักฐานชิ้นที่2นะครับ แน่นอนครับมีการ กัดมีการแทะนะครับ และก็โฟมปากตู้นะครับ หมดสภาพ จะทำให้ กลิ่นภายนอกนะครับ สามารถเข้าไปในห้องโดยสารได้นะครับ เวลาขับไป ตามตูดจี้ตูดคันอื่นไปนะครับ ปรากฏว่าได้กลิ่น ควันรถเข้ามาในห้องโดยสารนะครับ ก็สาเหตุก็เกิดจาก มิกกี้เมาส์มาแทะโฟมพวกนี้นะครับทำให้เกิดการไม่สนิทเกิดขึ้นทำให้กลิ่น เข้ารถได้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำการปิดใต้นะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะพาไปดูนะครับด้านใน สำหรับ Toyota Vigo กับการรื้อตู้แอร์นะครับ คลิปนี้ถ่ายไว้ลูกค้าดูด้วยนะครับ เพราะว่าลูกค้าไม่ได้อยู่ดูนะครับ เพราะว่าช่างเพชรบอกว่าต้องใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงนะครับในการรื้อประกอบนะครับ ถ้าไม่มีงานแทรกเข้ามาก็ประมาณ 2 ชั่วโมงก็เสร็จนะครับ กับการ รื้อตู้แอร์ Toyota Vigo นะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณ ทิศทางหนูเข้านะครับหรือมิกกี้เมาส์นะครับ เป็นช่องขนาดใหญ่นะครับ จะ รูนี้จะออกไปนอกรถนะครับ พวกมิกกี้เมาส์ก็จะเข้ามาบริเวณนี้นะครับ หรือกลิ่น มิกกี้เมาส์เข้าไม่ได้ แต่ก็จะอาจจะมีกลิ่นนะครับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นะครับ เพราะว่าโฟมที่ติด ขาดไปหมดแล้ว จะทำให้ เราขับผ่านพวกควันไฟควันอะไรต่างๆกลิ่นยางพารานะครับ ก็จะ มีกลิ่นเข้าไปในห้องโดยสารนะครับ แต่ช่างเวทจัดการให้นะครับผมลูกค้าบอกว่า ต้องการเป็นของแท้เดนโซ่นะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจัดให้นะครับ ของแท้เดนโซ่เดี๋ยวเรามาดูกันครับ หลังจากช่างเพชร ล้างทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับทำความสะอาดเสร็จเดี๋ยวเรามาดูกันอีวาใหม่แท้ 100% เดี๋ยวช่างเพชรจะให้ดูของแท้กับของไม่แท้นะครับ ว่า ต่างกันยังไงครับผม ครับผมหลังจากช่างเพชรล้างทำความสะอาดพวกเปียกตู้เปียกอีวาเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ทำความสะอาดเป่าพวกฝุ่นด้านในนะครับ ให้เป็นที่เรียบร้อย ทีนี้ ช่างเพชรจะมาให้ดูนะครับ ระหว่างอีวาแท้กับอีวาเทียบต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่นะครับ ผมจะให้เดาก่อนนะครับว่าฝั่งไหนของแท้ ฝั่งไหนของเทียบนะครับ ฝั่งนี้ค่อนข้างที่จะงานค่อนข้างละเอียดนะครับ นี่ครับผมจะให้ดูนะครับ ก็ให้เดาไปก่อนนะครับ ว่าอันไหนของแท้อันไหนของเทียบนะครับ ส่วนฝั่งนี้ <coughs> มีร่องรอยนิดหน่อยนะครับ การขนส่งนะครับ ก็ฝั่งนี้ปิดจุกนะครับ อันนี้ก็ขันน็อตอย่างมาตรฐานมาให้เลยนะครับ อันนี้ก็ปิดจุกมา ก็ไม่มีปัญหานะครับ อากาศเข้าไม่ได้ โฟมนี่ครับ เราจะสังเกตโฟม อันนี้จะเป็นโฟมนิ่มๆนะครับ โฟมนิ่มๆ ฝั่งนี้จะเป็นโฟมแข็งๆนะครับ แต่ก็นิ่มอยู่ แต่ฝั่งนี้จะนิ่มมาก อันนี้นะครับงานก็มีร่องรอยนิดหน่อยนะครับ จากการขนส่ง ช่างเพชรก็มีการรับประกันให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้อง กลัวว่าจะมีปัญหารั่วอะไรกลับมา ถ้ารั่วกลับมาช่างเพชรเคลมให้ฟรีเลยนะครับ คลิปนี้เป็นหลักฐานให้ลูกค้านะครับ อันนี้เป็นของแท้ที่ติดมากับรถนะครับ ของแท้ที่ติดมากับรถนะครับ เราจะสังเกตเห็นไหมครับว่าอะไรที่ เหมือนของแท้นะครับ โฟม เดี๋ยวช่างเพชรให้ดูโฟมตรงนี้นะครับ โฟมตรงนี้ก็จะเป็นนิ่มๆนะครับ นี่ครับ แต่ว่ามันก็ไม่นิ่มแล้วมัน ใช้มา10 กว่าปีแล้วนะ นี่มันคล้ายกันไหมครับ ให้ดูของแท้ก่อนนะครับ นี่ โฟม พวกนี้จะเป็นสี ไม่ดำมากนะครับ นี่เริ่มมองออกกันแล้วใช่ไหมครับว่าอันไหนแท้อันไหนไม่แท้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นนิ่มๆนะครับ ให้สังเกตโฟมอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าเหมือนอันไหนนะครับ นี่ทีนี้ก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่าอันไหนเป็นของแท้ของเทียบนะครับ สังเกตง่าย ๆนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะบอกนะครับ วิธีการดูว่าของเทียบของแท้นะครับ ช่างถือมาแบบนี้ ช่างเพชรบอกว่าอันนี้ของแท้นะ รับประกันให้1 ปี เพราะว่าอันนี้ก็มีการรับประกันให้1 ปีอยู่แล้วนะครับ งานค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเป็นอันนี้ ก็ ถ้าช่างเพชรบอกแท้ ลูกค้าก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าเป็นของเทียบนะครับผมเพราะว่า เหมือนกันนะครับ เหมือนกัน แทบจะ ของแท้แทบจะไม่ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เหมือนของเทียบนะครับ ก็ แต่ว่าการใช้งานความเย็นต่างกันมากนะครับ ให้ดูนะครับ น้ำหนัก คนส่วนใหญ่จะบอกว่า ของเทียบจะมีน้ำหนักหนักกว่าของ แท้นะครับ ช่างเพชรบอกไว้เลยว่า คิดผิดแล้วนะครับ คิดผิดนะครับ เพราะว่าของแท้น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ เพราะว่าจะเป็นอลูมิเนียมผสมอัลลอยแอนดรอยเขาเรียกอะไรนะครับ ที่เป็น ตัวเปิดฝากระป๋องเบียร์นะครับ มาผสมกันกับอลูมิเนียมนะครับ เพื่อ ให้แข็งแกร่งขึ้น มีน้ำหนักเบา มีความทนทานนะครับ เพราะว่าเป็นวัสดุที่มีน้ำหนักเบาแล้วก็มีความแข็งแรงนะครับ ไม่งั้น ฝากระป๋องเบียร์เคยสังเกตไหมครับ บางๆขนาดนั้นทำไมมันแข็ง เราลองงอสิครับว่ามันงอได้ไหมครับ มันเหมือนกันนะครับผม ส่วนน้ำหนักเดี๋ยวช่างเพชรจะ test ให้ดูนะครับ ว่าของแท้กับของเทียบ น้ำหนักจะต่างกันแค่ไหนครับผม สรุปนะครับ อันนี้ของแท้นะครับ อันนี้ของแท้สังเกตได้นะครับ โฟม ไม่ดำนะครับ ไม่ดำมากจนเกินไป เดี๋ยวให้เทียบให้ดูนะครับ จะเป็นคนละสีนะครับ อันนี้คือของแท้นะครับ ผม อันนี้คือของเทียบนะครับ ช่างเพชรเฉลยให้แล้ว แต่วันนี้ลูกค้าเรียกเป็นของแท้เดนโซ่นะครับ มีอย่างหนึ่งนะครับที่เราจะสังเกตได้นะครับ จะมีบาร์โค้ดนี่นะครับ มีบาร์โค้ดแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นของแท้จะมีบาร์โค้ดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะให้ดูอันที่ติดมากับรถนะครับ นี่ จะมีบาร์โค้ด ของเดนโซ่เขานะครับ อาจจะ F อะไรไม่เหมือนกันเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นของเดนโซ่ก็จะมี สัญลักษณ์นะครับ เป็นสัญลักษณ์ตา เขาจะแปะไว้ประมาณนี้นะครับ ของแท้ แต่ถ้าเป็นของเทียบ ก็จะมี ยี่ห้อเลยนะครับ บางอันก็ไม่มียี่ห้อนะครับ ของช่างเพชร ไม่มียี่ห้อนะครับ แต่ใช้งานมาก็เมษาก็4 ปีนะครับรถช่างเพชรคือยี่ห้อนี้ช่างเพชร test ให้แล้วนะครับ ก็คือบอกลูกค้าไปแล้วแหละครับ ว่าถ้าใช้อันนี้ ราคาก็ต่างกันลงมาประมาณ1,000กว่าบาท แต่ลูกค้าต้องการเป็นของแท้ครับวันนี้ลูกค้าเรียกอันนี้ครับเดี๋ยวน้ำหนักเรามาดูกันครับเดี๋ยวช่างเพชรจะ test น้ำหนักให้ดูครับ ระหว่างของแท้กับของเทียบครับผม ตัวนี้เป็นคอยเทียบนะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่1กิโล1กิโล3ขีดนะครับ1กิโล3ขีดนะครับ ของเทียบ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูของแท้กันครับว่า น้ำหนักต่างกัน มากน้อยแค่ไหนนะครับ จึ๊บอันนี้เป็นของแท้นะครับ ของเดนโซ่ น้ำหนัก อยู่ที่1กิโล เกือบ2ขีดนะครับ ต่างกันประมาณขีดกว่าๆนะครับ สรุปก็คือของแท้จะน้ำหนักเบากว่านะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวช่างเพชรขอเวลาประกอบคืนให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวก็จะทำการปิด ทิศทางมิกกี้เมาส์ ให้ลูกค้าด้วยนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะให้ดูครับ หลังจากปิดทางมิกกี้เมาส์เข้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม ครับผมตอนนี้ช่างเพชรทำการปิดทางมิกกี้เมาส์ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ซีลโฟมพวกที่ มิกกี้เมาส์ทำการแทะขาดนะครับ ติดโฟมให้ใหม่นะครับ ส่วนทางมิกกี้เมาส์เข้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน <coughs> ช่างเพชรทำการ ตัดแผ่น สังกะสีนะครับ ที่เป็นเหล็ก แล้วก็ยิงซิลิโคน ติดไว้นะครับ เพื่อป้องกัน กลิ่น ไม่พึงประสงค์ที่จะเข้าห้องโดยสารเรานะครับ แน่นอนครับช่างเพชรทำแบบนี้มีข้อดีมากนะครับ อย่างแรกก็คือมิกกี้เมาส์หมดสิทธิ์ที่จะ มาบุกรุกเข้าห้องโดยสารได้นะครับ อย่างที่สอง กลิ่นพวกควันรถควันไฟกลิ่นต่างๆ ที่อยู่ นอกห้องโดยสารไม่สามารถที่จะเข้าห้องโดยสารได้นะครับ ยกเว้นกรณีที่ อย่าง กระจกต่างๆไม่สนิทนะครับ แต่ส่วนใหญ่ มันสนิทนะครับ ส่วนใหญ่จะมีอากาศเข้าบริเวณนั้น เพราะว่าหนูชอบ จัดการนะครับ ก็ทำให้กลิ่นเข้านะครับ โอเคครับเดี๋ยวช่างเพชรขอเวลาสัก 40 นาทีนะครับทำการประกอบแล้วก็เดี๋ยวช่างเพชรจะตัดภาพไปตอนที่เติมสารทำความเย็นเสร็จเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบความเย็นกันด้วยครับผม Toyota Vigo นะครับ ตอนนี้ช่างเพชรเติมสารทำความเย็นเสร็จเรียบร้อยนะครับ เต็มระบบนะครับ แรงดันไม่สูงนะครับ แรงดันอยู่ที่ ประมาณ 165 psi นะครับ ฝั่ง low อยู่ที่ประมาณ 37 psi นะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะลดลงเรื่อยๆนะครับ อากาศไม่ร้อนนะครับ วันนี้แต่ว่าแดดค่อนข้างจัด แต่ว่า อากาศยัง เย็นอยู่นะครับ ดูจากนี่ครับ ลมทั้งวันนะครับ อากาศยังเย็นนะครับ อุณหภูมิไม่สูงทำให้แรงดัน ไม่สูงตามนะครับ ถ้าอุณหภูมิสูง แรงดันฝั่งไฮก็ค่อนข้างที่จะสูงตามอุณหภูมินะครับ ส่วนฝั่งโลก็ลดลงเรื่อยๆนะครับ ถือว่ากำลังคอมเพรสเซอร์ ยังดีนะครับ ยังดีอยู่ไม่มีปัญหานะครับ เสียงคอมเพรสเซอร์ <coughs> ไม่ดังนะครับ คอมเพรสเซอร์ยังเสียงเงียบอยู่นะครับ ส่วนชุดหน้าคอมเพรสเซอร์เปลี่ยนมาเป็นชุดหน้าแบบ PA นะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับใช้งานได้ดีนะครับ แบบนี้ ก็ ส่วน สารทำความเย็นช่างเพชรเติม เต็มระบบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รถคันนี้ค่อนข้างที่จะดูแลดีนะครับ ดูจาก น้ำมัน power ก็ถ้าดำก็คือเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าบางคันก็ดำ ดำแทบทุกคันนะครับ ตามที่ช่างเพชรมาซ่อมกับช่างเพชรช่างเพชรก็จะบอกว่า ไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน power พวงมาลัยหน่อยนะครับ เพราะว่ามีสีดำมากนะครับ ถ้ารถใครมีสีดำเกินไปก็แนะนำให้ไปเปลี่ยนออกนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานพวก rack นะครับ พวกปั๊มนะครับ ก็จะใช้งานได้ยาวนานขึ้นนะครับผม ส่วนความเย็นด้านในนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันครับว่าจะเย็นฉ่ำหรือเปล่านะครับ กับ Toyota Vigo นะครับ เป็นคอยแท้เดนโซแท้นะครับ ไม่ใช่ของคูเกียนะครับ เป็นเดนโซแท้นะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบความเย็นกันเลยครับผม ครับผมตอนนี้ช่างเพชรเข้ามาอยู่ในห้องโดยสารเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รถวิ่งมาที่ 166,125 กิโลเมตรนะครับผม น่าจะวิ่งเท่ากันนะครับ รถช่างเพชรก็วิ่งมาที่ 166,000 กว่าๆเหมือนกันนะครับ ตอนแรกลูกค้าบอกว่าวิ่งมาที่ประมาณ150,000นะครับ ก็ถือว่าใช้งานไม่เยอะ <coughs> ก็ถือว่าใช้งานมาไม่เยอะนะครับสำหรับรถที่ใช้งานมาเกือบ20 ปีนะครับ 10 กว่าปีนะครับ ปี 06 ตอนนี้ก็ 23 นะครับ 23 06 อีก 2-3 ปีก็ 20 ปีนะครับ รถวิ่งปีละ ถ้าปีละหมื่นก็น่าจะ200,000นะ ปีละไม่ถึง 10,000 กิโลนะครับ จากช่างเพชรคำนวณดู ก็ถือว่าวิ่งน้อยนะครับ ตู้แอร์เพิ่งเคยเปลี่ยนเป็นครั้งแรกนะครับ รถเกือบ20 ปีเพิ่งได้เปลี่ยนอีวา ถือว่าทนมากนะครับ ทนกว่า รถรุ่นใหม่ๆบางยี่ห้อบางรุ่นนะครับ ของแท้ก็ 3 ปี 4 ปีได้เปลี่ยนก็มีนะครับผม ส่วนคอยใหม่เป็นของแท้เดนโซ่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ 10 ปีเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นค่ายทางเดนโซ่เป็นของแท้เบิกศูนย์มาเลยนะครับ ก็คือปกติของติดมากับรถถ้าเป็นของวีโก้ 9 ปี 10 ปีมันได้อยู่แล้วนะครับผม แต่ว่ามีปัญหานิดหน่อยนะครับ ทุกวันนี้พวก Toyota Revo ก็เป็นของเดนโซ่นะครับ ช่างเพชรเห็นว่า 5 ปีเปลี่ยนก็มีนะครับ 4 ปีเปลี่ยนก็มีนะครับ เป็นของเดนโซ่เหมือนกัน อันนี้ช่างเพชรไม่มั่นใจนะครับว่าทางผู้ผลิตเขาตั้งใจหรือว่ารถคันนั้นจะบังเอิญมีปัญหานะครับ อันนี้ช่างเพชรไม่มั่นใจนะครับ คือช่างเพชรพูดตามที่ช่างเพชรได้ทำการเปลี่ยนอีวาชิ้นส่วน ยกตัวอย่างเช่น Revo D-Max ประมาณนี้นะครับ เป็นบางคันที่ได้แค่ 3 ปี 4 ปี ที่ช่างเพชรเคยเปลี่ยนก็มีนะครับ แต่ถ้าเป็นพวก D-Max 03 06 เหมือนกับ Vigo อย่างนี้ครับ ตามที่ติดรถมาช่างเพชรเคยสูงสุดก็มีเนี่ยครับคันนี้เก็บ 20 ปีนะครับ ก็คืออย่างน้อยสุดก็ประมาณ 7-8 ปีนะครับ ตามที่ช่างเพชรเคยเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ถึง ถ้าเปรียบเทียบกับรถรุ่นใหม่ๆใหม่ๆปัจจุบันนี้ นะครับ ช่างเพชรก็ ว่าน่าจะ ผู้ผลิตเขาอาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจอันนี้ช่างเพชรไม่สามารถทราบได้นะครับทำไมอายุมันสั้นลงนะครับผมแต่ของวีโก้เรา ถ้าเป็นของเดนโซ่ติดรถมาต้นตำรับปกติมันได้ประมาณอย่างน้อยๆก็7 ปีนะครับ โชคดีหน่อยก็ประมาณเห็นไหมครับคันนี้ 06 ตอนนี้ก็ 23 นะครับ ลองคำนวณดูก็ 10 กว่าปีได้นะครับเพิ่งได้ถอดตู้ออกมาเลยครับ ตู้น่าจะยังไม่เคยล้างนะครับ ยังไม่เคยรื้อ ช่างเพชรดูแล้วยังไม่มีรอยแกะนะครับ น่าจะเป็นครั้งแรก แต่มีการ ปิดทางหนูเข้าเป็นตะข่ายนะครับ ด้านนอก แต่ว่า มันก็กลิ่นเข้ารถเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าหนูมันแทะขาดหมดแล้วนะครับ พวกโฟมเราจะปิดเป็นตาข่าย ถามว่าดีไหม ก็ดีนะครับ แต่ว่ามันยังมีข้อเสียตามมาก็คือกลิ่นนะครับกลิ่นด้านนอก สามารถที่จะเข้าห้องโดยสารได้ มันก็ตาม คนใช้รถนะครับ ช่างเพชรก็ไม่ชอบกลิ่นข้างนอกเข้านะครับ บางทีขับผ่านพวกยางพาราที่รถเขาขนอย่างเงี้ย ก็เข้ามาในห้องเราเต็มๆแบบนี้ช่างเพชรไม่ชอบนะครับคันนี้ช่างเพชรตัดปัญหาให้นะครับ ก็คือปิดทางมิกกี้เมาส์เข้าทางกลิ่นภายนอกเข้านะครับ แล้วก็เปลี่ยนอีวาใหม่นะครับอุณหภูมินะครับ อยู่ที่ 7.2 องศานะครับ ถือว่าเย็นฉ่ำนะครับ ก็อยู่ประมาณ 7-8 องศานะครับ ตามที่ช่างเพชรเคยวัดพวกวีโก้นะครับ จะไม่ต่ำกว่านี้อีก เพราะว่าช่องลมจะขึ้นไปด้านบนนะครับ ไม่ได้ชันลงเหมือนกับรถรุ่นอื่นๆชันลงหมายถึงมันจะสามารถเสียบหางแล้วก็ไปถึงเก็บหน้าตู้ได้เลยนะครับ แต่วีโก้ไม่ได้เพราะว่ามันจะท่อลมจะหันขึ้น ทีนี้หางมิเตอร์เราไม่สามารถที่จะเอาไปใกล้พวก อีวาได้นะครับ แทบจะทุกคัน แต่ก็ถือว่าเย็นฉ่ำนะครับ ตอนนี้ก็ยังลดลงไปได้นะครับ ลดลงไปถึง 6.7 นะครับ อุณหภูมิในห้องโดยสารนะครับ ลดลงไปได้ที่ 25.7 องศานะครับ ก็ ถ้าช่างเพชรถ่ายนานกว่านี้ ก็น่าจะลดลงได้อีกนะครับ แต่ว่า คลิปจะยาวมากนะครับผม ก็สรุปอาการเลยแล้วกันครับวันนี้ กับ Toyota Vigo มาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นนะครับ ไม่เย็นเลย ลูกค้ามาให้เช็คก็คือน้ำยาไม่มีสักนิดเดียวนะครับ ลูกค้าถามว่าต้องทำยังไงช่าง ต้องเติมเพิ่มหรือยังไง ช่างเพชรบอกว่าเติมได้นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะอยู่ข้ามคืนหรือเปล่า เพราะว่ามันไม่มีน้ำยาเลย ก็หมายถึงว่ามันรั่วแรงนะครับ ก็เหมือนกับยางรถยนต์เรานะครับ เวลาเรายางแบนๆไปจะให้ช่างเขาเติมลมให้ ช่างเขาเติมได้นะครับ แต่ว่าวิ่งออกจากร้านก็อาจจะแบนเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้แก้ไขจุดรั่วนะครับ ช่างเพชรก็อธิบายให้ลูกค้าฟัง ลูกค้าก็เข้าใจนะครับ ลูกค้าต้องเอาของเดนโซ่เลยนะครับ มาใส่ให้ ช่างเพชรก็รับประกันให้ลูกค้า 1 ปีเต็มนะครับ ตอนแรกช่างเพชรกะว่าจะสั่งมาใส่รถตัวเองนะครับ เพราะว่าคันนี้ช่างเพชรใส่ตู้เทียบไปนะครับ คอยเทียบก็เมษาก็ 4 ปีเต็มนะครับ ช่างเพชรรู้อยู่แล้วนะครับว่ายังไงมันก็ไม่เกิน 4 ปีนะครับ ช่างเพชรก็เตรียมไว้ว่าจะมาใส่รถตัวเอง พอดีลูกค้ามาเจอก็อยากได้ของแท้จัดให้ไปเลยครับรับประกันให้ 1 ปีเต็มครับผม สรุปงานวันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงช่วงสุดท้ายท้ายสุด ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ สุดท้ายท้ายสุดช่างเพชรฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับ ฝากไว้ฝากกด sub กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้ช่างเพชรด้วยนะครับ ช่างเพชรจะได้มีกำลังใจทำคลิปอื่นๆกับรถรุ่นอื่นๆมาให้ดูอีกนะครับผมสุดท้ายท้ายสุดแต่ไม่ท้ายสุดนะครับ ช่างเพชรกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ